บทที่ 211 พอใจในการตกแต่ง เมื่อชมคฤหาสน์ของตัวเองเสร็จเฉินห้าวจึงแวะไปดูคฤหาสน์อื่นในบริเวณเดียวกัน พบว่าชี่ยอจิ้งตั้งใจทำเป็นอย่างมาก ราวกับว่าตกแต่งคฤหาสน์เดี่ยวแต่ละหลังด้วยสไตล์ที่แตกต่างกัน มีสไตล์ของยุคสาธารณรัฐจีนภายในห้องมีเครื่องเล่นกระบอกเสียง กล่องดนตรี และมีของที่เป็นศิลปะการเย็บปักถักร้อยซูโจว นอกจากนี้ยังมีคฤหาสน์ซึ่งเป็นแบบเดียวกับในปี 1950 และ 1960 หลังจากการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีภาพบุคคลผู้ยิ่งใหญ่แขวนอยู่บน ผนังและมีคำว่ารับใช้ประชาชนพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีแดงอยู่บนแก้วเคลือบสีขาว ให้ความรู้สึกถึงสมัยก่อนเป็นอย่างมาก ถึงขนาดที่มีทีวีขนาด 12 นิ้วจอขาวดำระบบทรานซิสเตอร์วางอยู่ในห้องนั่งเล่น คิดไม่ถึงว่าเมื่อกดปุ่มมันจะสว่างขึ้นมา มีภาพจิ๋วขาวดำกำลังเล่นอยู่บนจอ นี่ทำให้เฉินห้าวตกใจอยู่นานเธอหาของเก่าแบบนี้มาจากไหน เฉินห้าวถามอย่างประหลาดใจเฮ้เฮ้นอมันก็แค่กระจกนูนชิ้นหนึ่งเท่านั้น ข้างหลังเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะมันถูกออกแบบให้ฉายรายการเก่าๆ ในรูปแบบขาวดำเซี่ยจิ้งพูดอย่างพอออกพอใจดีมีความคิดสร้างสรรค์ เธอเป็นแม่ครัวที่ใช้ความสามารถได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพ เฉินห้าวยกนิ้วให้เธอแน่นอนฉันเป็นนักแข่งที่มีความสามารถรอบด้าน อย่าลืมขึ้นเงินเดือนให้ฉันละเซี่ยจิ้งบ้ายอชมนิดชมหน่อยก็ได้อกได้ใจ เฉินห้าวพยักหน้าตกลงเซี่ยจึงมีความสามารถในการทำงานอย่างยอดเยี่ยม เขาให้เงินเดือนรวมหลักล้านต่อปีถือว่าไม่เกินไป แต่ทุกอย่างต้องค่อยเป็น ค่อยไปไม่สามารถเพิ่มเงินเดือนให้สูงขึ้นในทันที ค่อยๆเพิ่มให้เดือนละนิด จะได้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยู่เสมอ เขายังคงเดินเยี่ยมชมต่อไป ไม่ใช่ทุกหลังที่ตกแต่งด้วยสไตล์โบราณ เซี่ยจิ้งบอกว่าบางคนก็ชอบสไตล์สมัยใหม่และสไตล์รวมอนาคต ดังนั้นจึงมีบางหลังที่เธอได้ปรับแก้ไขให้เหมือนสไตล์ของที่พักอาศัยทั่วไป ด้วยเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิดจึงไม่ได้ทำเป็นภาพรวมหลัก ภาพรวมหลักยังคงเป็นบันไดสไตล์โบราณที่ทำจากไม้แต่ถูกปูด้วย วอลเปเปอร์รูปแบบทันสมัยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเครื่องล้างจาน หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเหมาะกับผู้พักที่ต้องการสัมผัสกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย โอเคเลยเธอเกินความคาดหมายของฉันมากเฉินห้าวยิ้มแล้วพูดขึ้น ต่อไปก็พาฉันไปดูห้องของเธอสิได้เลยเซี่ยจิ้งพูดอย่างภูมิใจ นี่คือผลงานชิ้นเอกที่ฉันภูมิใจ แต่ยังเหลืออีกนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้ว เมื่อเฉินห้าวเข้ามาเขานึกว่าตัวเองเดินเข้ามาอีกช่วงเวลาหนึ่ง ข้างนอกยังเป็นสไตล์โบราณพอเดินเข้าประตูมากลายเป็นสไตล์ตัวการ์ตูนดิสนีย์ มิกกี้มินนี่โดนัลด์กออะไรทำนองนั้นมันถูกตกแต่งจนเต็มห้อง วอลเปเปอร์บนกำแพงเต็มไปด้วยตัวการ์ตูนดิสนีย์เหมือนมาถึงดิสนีย์แลนด์ นี่แค่ห้องรับแขกพอเข้าไปในห้องครัวกลายเป็นห้องที่เหมือนหนังระทาทุย ข้างในเต็มไปด้วยโปสเตอร์ต่างๆเหมือนมหาสมุทรแห่งอาหารเมื่อทำอาหารในนี้ จะมี skill การทำอาหารเพิ่มขึ้น 1000% ห้องหนังสือของเซี่ยจึงกลายเป็นโลกการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่อง Duel Monsters และ No Game No Life คอมพิวเตอร์สุดเท่พร้อมซื้อชุดนำระบายความร้อน CPU พร้อมไฟ RGB มีเกมคอนโซลสวิตและ PS5 อยู่ในนั้นด้วย ออกแบบสอดคล้องกับห้องเล่นเกมในอุดมคติ บอกว่าเป็นห้องหนังสือแต่ทั้งห้องไม่มีหนังสือสักเล่ม สามารถรู้ถึงรสนิยมของเซี่ยจิ้งได้ทันที ชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเรียน อุปกรณ์การเล่นเกมในนี้เป็นของใหม่ล่าสุดทั้งหมด ราวกับว่าแอบเอาเงินของส่วนกลางมาตกแต่งแต่เห็นแก่ที่เธอตั้งใจขนาดนี้ เฉินห้าวจึงไม่คิดจุกจิกและถือว่าเป็นรางวัลให้เธอ เขาเดินขึ้นบันไดไม้และพบว่ากำแพงที่เดินผ่านและราวบันไดติดสติกเกอร์ไร้ตัวการ์ตูนเต็มไปหมด ที่ที่ควรจะวางแจกันดอกไม้หรือพวกกระเบื้องลายครามกลับมีชุดประกอบโมเดลที่ต้องมาลงสีเองวางเรียงรายเต็มไปหมด เซียจึงคือคนที่ชอบการ์ตูนหรืออนิเมะ ห้องนอนหลักของเซี่ยจิงอเป็นสีชมพูและเต็มไปด้วยคิตตี้ เหมือนห้องของเจ้าหญิงตัวน้อยแต่คนที่อยู่ในนี้คือเจ้าหญิงคับดีที่อวบอิ่ม ห้องนอนของฉันไม่เลวใช่ไหมละเซี่ยจิ้งถามด้วยนำเสียงโอ้อวด เฉินห้าวไม่ได้สนใจพวกการ์ตูนหรืออนิเมะแต่เขาก็ยังพยักหน้าถึงเขาไม่ได้ชอบ แต่การตกแต่งดูเหมาะสมเป็นอย่างมากขอแค่ตัวเธอชอบก็พอแล้ว ราวกับว่าถ้ามีคนที่ชอบการ์ตูนหรืออนิเมะมาที่นี่ ทั้งสองสามารถสนุกกันได้ที่นี่ ส่วนห้องนอนอื่นเป็นสไตล์การ์ตูนหรืออนิเมะที่แตกต่างกัน ในบรรดาพวกนั้นเฉินห้าวรู้จักเพียงเซเลอร์มูน ส่วนที่เหลือเขาไม่เคยเห็นมาก่อน อีกอย่างเขาไม่ใช่แฟนคลับการ์ตูนโชโจะไม่รู้จักจึงเป็นเรื่องปกติ ห้องสุดท้ายยังแขวนป้ายอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ที่นี่ก็ห้องนอนเหรอ เฉินห้าวถามห้องฟิตเนสของฉันนะ ฉันก็ว่าจะซื้อเครื่องออกกำลังกายหลังจากตกแต่งเสร็จฝึกโยคะและพิลาทิส เซี่ยจิ้งเอ่ยขึ้นเซี่ยจิ้งเป็นคนที่รักในการออกกำลังกาย นี่เป็นเคล็ดลับหุ่นสวยของเธอตอนนี้ทำงานให้เฉินห้าวจึงไม่ค่อยได้ไปฟิตเนส แต่เธอก็ยังไม่ลืมความชอบนี้จึงตั้งใจเตรียมห้องฟิตเนสเอาไว้ดีเลย ชีวิตคือการออกกำลังกายเฉินห้าวแสดงความชื่นชมและเห็นด้วย หลังจากที่เยี่ยมชมคฤหาสน์ทั้งหมดเฉินห้าวพบว่าสามารถเข้าพักได้แล้ว ในลานทำความสะอาดแล้วเหมือนกับสวนสาธารณะ ด้านความสะอาดไม่ต้องพูดถึงเลย มีน้ำพุดนตรีซ่อนอยู่ในบ่อปลาพวกนั้น เมื่อมีปาร์ตี้ปิ้งย่างตอนเย็นสามารถเปิดมันได้ สวยมากเลยล่ะ เซี่ยจิ้งรายงานอย่างชอบใจได้เธอคุณเคยบ้านนี้มากกว่าฉัน ในตอนท้ายเฉินห้าวขอให้เธออย่าลืมเตรียมวัตถุดิบสำหรับอาหารเจในคืนวันพรุ่งนี้ นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดรับทราบ เซี่ยจิ้งทำท่าตะเบ๊ะเหมือนทหารทำให้เฉินห้าวหัวเราะออกมา เธอเป็นผู้หญิงตลกและเป็นผู้หญิงที่ชอบออกกำลังกาย แถมยังเป็นเชฟสาวคนสวย ตอนนี้ยังเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการออกแบบ มีความสามารถมากมายจริงๆ ในวันเดียวกัน เธอยุ่งกับวัตถุดิบส่วนใหญ่ที่ท่านเซี่ยสั่งไว้วัตถุดิบส่วนใหญ่มาถึงแล้ว วัตถุดิบบางอย่างที่ต้องเก็บความสดใหม่จะถูกส่งมาตอนเที่ยงของวัน เพื่อรับประกันความสดใหม่เช้าวันต่อมา เฉินห้าวขับรถฮัมเมอร์ที่มีพื้นที่กว้างไปพร้อมกับชี่ยอจิ้ง เพื่อไปรับปู่ของเธอเฉินห้าวกับเซี่ยจึงยืนรออยู่ตรงทางออกท่ามกลางผู้คน เมื่อรถไฟขบวนที่ท่านเซียโดยสารมาถึงคนก็กรูกันออกมาชี่ยอจิ้งเขย่งเท้าดู ไม่นานเธอก็เห็นปู่ของเธออยู่ท่ามกลางผู้คน เธอโบกมือไปมาและส่งเสียงออกมาว่า คุณปู่ เฉินห้าวก็เห็นเช่นกันเขาตกใจมากท่านชี่ยอแต่งชุดสูทจงซานสีเขียวอมน้ำเงิน สวมหมวกผู้ชายทรงแฟลตแคปเขาเอามือไพโล่หลังๆของเขาตรงมาก เหมือนผู้คงแก่เรียนในยุค 60-70 ท่านชี่ยอน่าจะอายุประมาณ 70 กว่าปี แต่เขายังคล่องตัวและแข็งแรง บทที่ 212 ท่านเซี่ยผู้พิถีพิถัน คุณปู่ ชี่ยอจิ้งวิ่งเข้าไปอย่างน่ารัก เธอจับมือของคุณปู่เขย่าไปมาอย่างออดอ้อน เป็นสาวขนาดนี้แล้วยังทำตัวไม่รู้เรื่องอีก ท่านเซียพูดดอ เขามักจะใช้ภาษาถิ่นในการพูดแต่เฉินห้าวสามารถฟังได้สวัสดีครับคุณปู่ชี่ยอ เฉินห้าวเดินเข้าไปกล่าวทักทายอย่างมีมารยาท นายคือเจ้านายที่ชิงตัวหลานสาวของฉันไปใช่ไหม ท่านเซี่ยมองเฉินห้าวอย่างระแวดระวัง ราวกับว่าเฉินห้าวเป็นพ่อค้ามนุษย์ เฉินห้าวทำตัวไม่ถูกเล็กน้อย รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหลอกลวงในสายตาของท่านเซียปู่พูดอะไรกัน บอสดีกับฉันมากๆ เมื่อกี้เพิ่งให้รางวัลฉันมา100,000แถมเงินเดือนยังสูงอีก รายได้แบบนี้เยอะกว่าตอนที่ทำงานมา10 ปีเสียอีก เซียงพูดด้วยความโอ้อวด เงินคือทุกอย่างหรือไงพาฉันไปดูที่ทำงานเธอหน่อยสิท่านชี่ยอพูดได้สิ เซียจิ้งรับปากอย่างอารมณ์ดีตอนนี้คุณปู่อยู่ด้วย เซียจิ้งจึงไม่กล้าไปคล้องแขนเฉินห้าว ทั้งสามคนเดินออกมาและนั่งรถฮัมเมอร์ไปยังร้านอาหาร ชี่ยอจิ้งพูดถึงความร่ำรวยและความสามารถของเฉินห้าวตลอดทาง คุณปู่ได้นั่งรถฮัมเมอร์ถือว่าสุดยอดมาก ราคาตั้ง5 ล้าน ซื้อบ้านที่เมืองของบ้านเราได้ตั้ง3 หลัง รถยนต์ดีแล้วมีประโยชน์อะไร ไม่ต่างจากรถจอบอของหัวหน้าที่ฉันเคยนั่งในตอนนั้น ท่านเซียไม่ได้สนใจรถหรู เซียงได้ยินก็ย่นปากยู่ ราวกับเธอกาลังเบื่อที่ปู่ของตัวเองเป็นคนคอร่อมครีและไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆ เมื่อมาถึงร้านอาหารหลังจากที่ลงจากรถ ท่านเซียเห็นชื่อของร้านอาหารก็ขมวดคิ้วขึ้น ร้านอาหารฝรั่งเศสอย่างนั้นเหรอร้านอาหารดีๆแบบนี้ ทำไมถึงใช้ชื่อต่างประเทศละอย่างน้อยๆ ก็ควรใช้ชื่อรุยอเซียนโหลวอหรือเทียนอวี่ฟางอะไรทำนองนั้น ท่านชี่ยอเสนอความคิดของตัวเองออกมา นี่มันเป็นชื่อโบราณอย่างชัดเจน ไม่เหมาะกับสไตล์ร้านอาหารของพวกเขา แต่เพราะไม่อยากทำให้พ่อครัวใหญ่ท่านนี้โมโห เฉินห้าวจึงไม่ได้ค้านอะไรออกมา ท่านเซียไม่พูดถึงเรื่องชื่อร้านอีก เขาเดินเอามือไพโล่หลังไปที่หน้าประตูร้านอาหาร เหมือนหัวหน้าที่มาตรวจดูร้าน บรูโน่ที่ยืนเฝ้าประตู เมื่อเขาเห็นประธานเฉินกับประธานเซี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับชายชราท่านหนึ่ง ต้องเป็นคนใหญ่คนโตแน่ๆดังนั้นเขาจึงรีบโค้งทักทาย คิดไม่ถึงว่าจะใช้คนต่างประเทศมาให้บริการ ไม่เลวนี่ยกระดับบารมีของประเทศเรา ท่านเซียดูรักชาติจึงพูดชมเฉินห้าวออกมาหนึ่งประโยค ซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นได้น้อยเดินเข้ามาในร้านอาหาร ท่านเซียเอื้อมมือไปลูบโต๊ะอาหาร ไม่มีฝุ่นเลยแม้แต่นิดเดียวเขาพึงพอใจเล็กๆ จากนั้นจึงเดินไปยังห้องครัวห้องครัวได้รับการปรับปรุงแก้ไขโดยเซียจิ้ง มีกลิ่นอายของตระกูลเซียเล็กน้อย ดังนั้นท่านเซียจึงไม่บ่นอะไรออกมา แต่เมื่อเห็นว่ามีดทำครัวไม่ใช่ยี่ห้อจางเสี่ยวเฉวียนแต่เป็นของที่ทำจากประเทศเยอรมัน กระทะเหล็กไม่ใช่ของจางชิวกระทะเหล็กแต่เป็นสินค้าของญี่ปุ่น เขาจึงพูดออกมาอย่างไม่พอใจว่าเครื่องครัวไม่ได้คุณภาพ จะทำอาหารรสเลิศออกมาได้ยังไง คุณปู่ฉันเป็นคนเลือกเครื่องครัวพวกนี้เอง ฉันใช้ถนัดมือมีอะไรหรือเปล่าคะ เซียจิ้งพูดออดอ้อนฉันสอนเคยสอนเธอแล้วไม่ใช่หรือไง เครื่องครัวเป็นสองมือของเชฟมันดีพอๆกับปืนของนักรบจะละเลยไม่ได้ ท่านเซียพูดสอนชี่ยอจิ้งพูดเถียงด้วยเหตุผล ที่พูดมันเป็นเหตุผลที่ไม่ถูกต้อง เครื่องครัวต้องเป็นสิ่งที่ตัวเองใช้ถนัดมือสิถึงจะถูก ไม่เห็นต้องใช้มีดทำครัวยี่ห้อจางเสี่ยวเฉวียนอะไรนั้นเลย ขึ้นบริษัทของเขาเจ๊งขึ้นมาอย่าบอกนะว่าพวกเราจะไม่มีอะไรนั่นอาหารอีกแล้ว ไร้สาระยี่ห้อจางเสี่ยวเฉวียนจะเจ๊งได้ยังไง ท่านเซี่ยพูดด้วยความโมโห ใครบอกว่าจะเจ๊งไม่ได้ล่ะคะธุรกิจที่มีอายุกว่า100 ปีเจ๊งออกจะเยอะแยะไป เซี่ยจิ้งพูดอย่างไม่สบอารมณ์ยายเด็กนี่ยั่วโมโหฉันจริงๆ ท่านเซี่ยโมโหจนหนวดขาวสะบัดไปมา พอเถอะครับครับวันนี้คุณคือเชฟใหญ่ ผมสามารถทำตามความต้องการของคุณได้ เฉินห้าวกลายเป็นผู้ห้ามศึกอ้อ นายมีมีดยี่ห้อจางเสี่ยวเฉวียนกับกระทะเหล็กจางชิวไหม ฉันต้องการแบบครบชุด ท่านเซียพูดอย่างจุกจิก การที่เขาทำแบบนี้เพราะรู้สึกโมโหเล็กน้อย เพราะตั้งแต่หลานสาวสุดที่รักเพียงคนเดียวมาที่เมืองไปเหอและทำงานในร้านอาหารแห่งนี้ เธอไม่ได้กลับบ้านตั้งหลายวันชายชราผูกพันกับหลานสาว เลยระบายความโกรธด้วยการสู้จี้จุกจิกใส่เฉินห้าว ทำให้เฉินห้าวกระอักกระอ่วนเพราะเครื่องครัวระดับสูง แต่ชายชราไม่เข้าใจเฉินห้าวอย่างเห็นได้ชัดขอแค่มีสิ่งของนี้อยู่บนโลก ไม่ได้เป็นเรื่องหนักใจสำหรับเฉินห้าว เฉินห้าวรีบเปิดแอป เงินอุดหนุนหมื่นล้านและค้นหาเครื่องครัวสองอย่างที่ว่าจางเสี่ยวเฉวียน มีดทำครัวครบชุดราคาขาย 2,790 หยวน การประกันราคาขั้นต่ำ2หยวน กระทะเหล็กจางชิว1ชุดมี5ใบราคาขาย 1,488 หยวน การประกันราคาขั้นต่ำ1หยวน เฉินห้าวคลิกสั่งซื้อโดยไม่ลังเล จากนั้นจึงสั่งให้ส่งของมาที่โกดังสินค้าของร้านอาหาร เมื่อในแอป แสดงสถานะว่าของถึงแล้ว เขาจึงให้ผู้ช่วยไปเอาของทั้งสองอย่างมาจากโกดังสินค้า เหมือนในโกดังไม่มีชุดมีดกับกระทะเหล็ก ผู้ช่วยพูดพิมพาในใจแต่เมื่อเขามาถึงที่โกดัง ก็พบกล่องสองกล่องวางอยู่ในตำแหน่งงอที่สะดุดตา เมื่อมองตัวอักษรบนกล่อง มันคือกระทะเหล็กจางซีวอกับจางเสี่ยวเฉวียนมีดทำครัวครบชุดที่เฉินห้าวต้องการ เมื่อได้รับของมาเฉินห้าวเปิดกล่องด้วยตัวเอง ท่านเซี่ยเห็นแล้วก็อึ้งไปเล็กน้อย กระทะเหล็กจางชิวกับมีดทำครัวจางเสี่ยวเฉวียนจริงเหรอ ชายชราพลิกไปพลิกมาเพื่อตรวจสอบดู พบว่ามันเป็นแบบครบชุด แถมยังคุณภาพสูงอีกด้วยถึงเขาจะโมโหแต่ก็ไม่สามารถระบายมันออกมาได้ เดิมที่ชายชราคิดไว้ว่าเมื่อมาที่ร้านของเฉินห้าวจะขอวัตถุดิบและเครื่องครัวระดับสูงหลายๆ อย่างเฉินห้าวจะต้องหามาไม่ได้แน่เขาจะได้ใช้โอกาสต้าหนีเฉินห้าว และค่อยทำอาหารเจอย่างไม่เต็มใจ แต่เขาคิดไม่ถึงว่า เฉินห้าวจะหาของสองชิ้นนี้มาได้ทำให้ชายชราไม่มีข้ออ้างใดๆ บทที่213ยอมรับ ชายชราทำได้เพียงละสายตาไปมองทางอื่น หลังจากที่เห็นเครื่องปรุง เขาจึงเอ่ยขึ้นว่าเครื่องปรุงยี่ห้อธรรมดาแบบนี้เหรอ เซี่ยจิ้งอธิบายขึ้นว่านี่เป็นเครื่องปรุงชั้นดีที่หาได้ตามท้องตลาด หลานสาวของปู่ไม่ใช้ของไม่ดีหรอก น้ำส้มสายชูแอปเปิลงั้นเหรอ ซีอิ๊วมีแค่ซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วดำเหรอ นี่เป็นของที่ใช้ทำอาหารตามบ้าน ไม่สามารถใช้ทำอาหารเจสุดหรูได้หรอก ท่านเซียพูดอย่างรู้จี้จุกจิกหา คุณต้องการเครื่องปรุงยี่ห้ออะไรเหรอครับ แค่คุณบอกมาผมจะซื้อให้คุณ เฉินห้าวพูด ท่านเซียพูดว่านายจะซื้อเหรอซื้อได้ไหมละเครื่องปรุงระดับสูงพวกนั้นน่ะ เป็นเครื่องปรุงที่ทำโดยเชฟชื่อดัง แต่ละปีมีจำนวนจำกัดใช้สำหรับงาน เลี้ยงของรัฐไม่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาด ชี่ยอจิ้งรู้ถึงความอัศจรรย์ของเฉินห้าว เธอพูดยียวนว่าถ้าคุณปู่ไม่พูด จะรู้ได้ยังไงว่าเฉินห้าวจะซื้อเครื่องปรุงพวกนั้นได้หรือเปล่า ได้งั้นฉันจะบอกให้ตั้งใจฟังแล้วกัน ท่านเซียพูดรัวออกมาเหมือนกำลังอ่านรายชื่ออาหาร ซีอิ๊วลีกุมกี่ที่เมืองอ่างเหมาะสำหรับนึ่ง ซีอิ๊วเปียคังที่ฉางชุนเหมาะสำหรับตู้นอ ถ้าจะกินไก่ต้มเป็น ตัวและนำมาสับต้องจิ้มกับซอสถั่วเหลืองซาซิง ถ้าจะกินอาหารทะเลต้องใช้ซีอิ๊วทะเลอความารีนสำหรับจิ๊กโฉและน้ำส้มสายชูประเทศเรามีจิ๊กโฉและน้ำส้มสายชูที่มีชื่อเสียงอยู่4ชนิด แบ่งออกเป็นจิ๊กโฉซานซีจกโฉวอเฉินเจียง น้ำส้มสายชูเจ้อ เจียงและบิ๊กโชวอเป่าหนึ่งหนึ่งในนั้นจิ๊กโฉเป่าหนิงเป็นจิ๊กโฉเพียงชนิดเดียวที่ทำเป็นยาได้ จิ๊กโฉซานซีมีสีออกม่วงจกโฉวอเฉินเจียงได้ชื่อว่าเปรี้ยวแต่ไม่ฝาด หอมและหวานเล็กน้อยสีเข้มและรสชาติสดชื่นยิ่งเก็บนานจะยิ่งฉุน น้ำส้มสายชูเจ้อเจียงมีชื่อเสียงด้านรสชาติอ่อนเหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานรสจัด คนเป็นเชฟจำเป็นต้องเตรียมไว้ไม่ทราบว่าที่นี่มีไหม ตอนแรกคิดว่าเฉินห้าวฟังจนงง แต่ทว่าในขณะเดียวกันเฉินห้าวเปิดเทคโนโลยีที่จำลองขึ้นมาเป็นโลกเสมือนแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านและกดสั่งของ เหล่านี้ซีอิ๊วลีกุมกี่ รูปแบบพิเศษ 500 มิลลิลิตร ราคาขาย 138 หยวน การประกันราคาขั้นต่ำ 0.9 หยวนซีอิ๊วเป๊ยอคัง รูปแบบพิเศษ 200 มิลลิลิตร ราคาขาย 117 หยวน การประกันราคาขั้นต่ำ 0.7 หยวน จิ๊กโฉเฉินเจียง รูปแบบพิเศษ 300 มิลลิลิตร ราคาขาย 131 หยวน การประกันราคาขั้นต่ำ 0.85 หยวน เครื่องปรุงเก่าที่ถูกท่านเซี่ยเรียกว่าของเก่าแก่ ไม่สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าทั่วไป ช่องทางหาซื้อน้อยมาก คนธรรมดาไม่สามารถหามาได้ในเวลาอันสั้น แต่ทว่าเฉินห้าวเพียงแค่ขยับนิ้วเท่านั้น ใช่เครื่องปรุงพวกนี้ไหมครับ เฉินห้าวให้ผู้ช่วย2-3คนไปยกเครื่องปรุงที่มาส่งในโกดังมาที่นี่ ท่านชี่ยอตกใจอีกครั้งและเดินเข้าไปตรวจดู มันคือของที่เขาต้องการโดยไม่ขาด แม้แต่ขวดเดียว ท่านเสียใช้สายตาตำหนิหลานสาวของตัวเอง ก่อนหน้านี้ที่คุยกันในวีแชท หลานสาวบอกว่าซื้อเครื่องปรุงพวกนี้ไม่ได้ แล้วทำไมตอนนี้ถึงซื้อได้ล่ะ ท่านเสียสงสัยว่าหลานสาวของตัวเองไปอยู่ข้างเฉินห้าวและร่วมมือกันเล่นงาน เมื่อเฉินห้าวหาของที่ท่านเสียต้องการได้หมดทุกอย่าง ท่านเสียจึงเลิกสู้จี้จุกจิกต่อการที่มีความสามารถหาของพวกนี้มาได้ แสดงว่าเฉินห้าวตั้งใจที่อยากจะทำอาหารรสเลิศจริงๆร้านอาหารทั่วไป ไม่จำเป็นต้องเตรียมเครื่องครัวและเครื่องปรุงรสราคาสูงขนาดนี้เลย เขายอมรับเฉินห้าวแบบอ้อมๆได้งานเลี้ยงอาหารเจจะเสร็จราวๆ 5:30 น.ในที่สุดท่านเซียก็ตกลงทำอาหารให้ขอบคุณครับท่านชี่ยอ เฉินห้าวเอ่ยขอบคุณอย่างจริงใจเขาเคารพท่านเซียเป็นอย่างมาก ผู้ช่วย2-3คนที่ยืนอยู่ข้างๆบ่นใส่เฉินห้าวตาแก่นี่เป็นคนยังไง ทำไมถึงรู้จี้จุกจิกขนาดนี้แต่เฉินห้าวยังเคารพเขาแบบนี้อีก ท่านนี้คือปู่ของเชฟเซีย เซฟเซียเรียนการทำอาหารมาจากปู่ของเธอนายว่าต้องเคารพไหมละเฉินห้าวถามกลับ ผู้ช่วยได้ยินก็ลิ้นจุกปากคนในร้านอาหารต่างก็ชอบทานฝีมือของเชฟเซีย ขนาดคนที่ทำอาหารได้ไม่กี่อย่างแบบเซียจิ้งยังทำอาหารได้อร่อยมากงั้น ท่านเซียจะต้องเก่งสุดยอดแน่นอน ผู้ช่วยในร้านอาหารไม่กล้าสบประมาทเขาอีก เมื่อถึงช่วงเที่ยงเฉินห้าวให้ท่านเซียทำอาหารในร้านอาหาร มีท่านเซียอยู่ข้าวเที่ยงคงไม่ต้องให้คนอื่นทำ ท่านชี่ยอลงมือทำ ใช้เวลา 20 นาทีก็ทำเสร็จกับข้าว 8 อย่างและซุปอีก 1 อย่าง ภายในเวลานี้ยังรวมไปถึงขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบการล้างผักและการปรุงอาหาร เขาทำได้อย่างรวดเร็วมาก เฉินห้าวยืนดูการทำอาหารของท่านเซี่ย เตาแก๊ส4เตาเปิดขึ้นพร้อมกัน กระทะเหล็กจางชิวแต่ละใบกระดกขึ้นลง อาหารในกระทะยังไม่ทันนิ่งเขาก็ไป กระดกกระทะอื่นเหมือนการเล่นกลอย่างไรอย่างนั้น สองมือของท่านเซี่ยเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว อาหารในกระทะลอยขึ้นลง แต่มันไม่กระเด็นออกมาแม้แต่นิดเดียว skill การทำอาหารของเขาสามารถบันทึกลงกินเนสบุ๊กได้เลย เฉินห้าวมองอย่างน่าทึ่งแต่เซี่ยจิ้งมองแล้วกลับหาวออกมา ตั้งแต่เล็กจนโตเธอเห็นมันจนเบื่อแล้ว ไม่นานอาหาร8อย่างกับซุปอีก1อย่างเสร็จเรียบร้อย อาหารทั้งหมดถูกยกมาเสิร์ฟบนโต๊ะ เฉินห้าวถูกดึงดูดด้วยกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนใคร หลังจากดมเข้าไป ก็รู้สึกอยากอาหารเป็นอย่างมากชิมฝีมือฉันดูสิ ท่านเซียดันจานอาหารไปตรงหน้าเฉินห้าวกับเซียจิ้งบอสทานก่อนเลย เซียจิ้งยิ้มจนตาหยีและคีบอาหารให้เฉินห้าวท่านเซียเห็นแล้วไม่สบอารมณ์ เขาพูดในใจว่าผู้หญิงเฮฮาเฉินห้าวใช้เท้าสะกิดเซียจิ้งที่ใต้โต๊ะเป็นสัญญาณให้เธอเคารพผู้อาวุโสและรักเมตตาเด็กเซียจิ้งนึกได้ว่าคุณอยู่ที่นี่ด้วยเธอจึงคับกุ้งตัวใหญ่ไปวางไว้ในถ้วยของปู่ให้คุณปู่ทานก่อนไม่เลวนี่ ท่านเซียภูมิใจเล็กน้อยจากนั้นจึงทานกุ้งที่หลานสาวคับให้ เฉินห้าวก็กินกุ้งไปหนึ่งคำเกลือและพริกไทยมีรสสัมผัสมาก เมื่อเคี้ยวลงไปเนื้อกุ้งเด้งสู้ฟันพริกไทยและเกลือกลบความคาวของอาหารทะเลเอาไว้กินเข้าไปแล้วไม่ต้องบอกเลยว่าอร่อยแค่ไหนอ้ำอร่อยมาก เฉินห้าวคืบเต้าหูอ่อนผัดขึ้นมารูปร่างภายนอกดูมันเยิ้ม เวลาคีบขึ้นมามันสั่นเล็กน้อยแต่ไม่ได้แอตกออกเมื่อกินเต้าหูชิ้นนี้เข้าไป เหมือนวันที่แตกในปากความร้อนเก็บกักอยู่ข้างใน จนทำให้เฉินห้าวเป่าปากเพราะความร้อนแต่ชิ้นเต้าหูลื่นมากมันไหลลงไป ในหลอดอาหารบทที่214ผู้หญิงเมื่อถึงวัยอันควรต้องแต่งงานชอดอหลังจากที่เฉินห้าวทนกับความร้อนเขาก็รู้สึกได้ถึงกลิ่นหอมของเต้าหูที่กระจายอยู่ในปาก และความมหัศจรรย์ของอาหารก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเต็มที่ เต้าหูชิ้นนี้ทานเข้าไปแล้วให้ความสดชื่นจริงๆ เฉินห้าวไม่เคยทานเต้าหูที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนถึงจะร้อนแต่ก็อยากทานอีกสักคำ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าอาหารที่ท่านเซียทำอร่อยแค่ไหน เมื่อท่านเซียเห็นว่าเฉินห้าวเสียสติไปแล้วเขาจึงยิ้มออกมาอย่างพอใจ ในที่สุดก็เอาชนะเด็กหนุ่มคนนี้ได้ด้วยทักษะการทำอาหารและสร้างรายได้ ถือว่ากู้หน้ากลับมาได้แต่ทว่าท่านเซียเห็นว่าสายตาของหลานสาวตัวเองจ้องไปที่เฉินห้าวตลอดเวลา แถมยังยิ้มอย่างมีความสุขเขารู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมาหลานสาวของตัว เองกำลังมีความรักท่านเซียมีหลานสาวเพียงคนเดียวเขาต้องเข้มงวดกับเธอ และเป็นห่วงไปถึงเรื่องที่ว่าเมื่อไรตัวเองจะได้อุ้มหลาน ดังนั้นท่านเซียจึงเอ่ยถามว่านายเป็นคนที่ไหนครอบครัวมีกี่คน เฉินห้าวไม่ได้คิดอะไรมากจึงตอบออกไปว่าอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆของมณฑลเหอครับ พ่อแม่เสียชีวิตแล้วมีแต่ญาติห่างๆอยู่ที่บ้านเก่าครับอ๋อ งั้นนายเรียนจบระดับไหนมีแฟนมาแล้วกี่คนท่านชี่ยอถามต่อ ผมจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเหอเป่ยครับส่วนแฟนท่านเซียถามเรื่องนี้ทำไมเหรอครับเฉินห้าวเริ่มหวาดระแวง ท่านเซียไม่ได้ตอบอะไรและถามต่อว่านายมีบ้านที่เป็นชื่อของตัวเองที่หลัง มีรถกี่คันมีเงินฝากเท่าไรรับเรื่องที่หลังแต่งงานแล้วผู้ชายไปอยู่บ้าน ภรรยาได้ไหมเฉินห้าวอึ้งไปนี่มันอะไรกันเฉินห้าวเชิญท่านเซียมาทำอาหารเจ แต่ทำไมเหมือนกำลังทำความรู้จักหลานเขยเซียจิ้งก็รู้วัตถุประสงค์ของปู่ เธอจึงพูดอย่างอ่อนๆว่าปู่ถ้าอะไรนะถ้าถามไร้สาระอีกฉันจะโกรธแล้วนะ หลานสาวเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรท่านเซียโอ้เธอมาก เขารีบพูดว่าไม่ถามแล้วและนั่งทานข้าวกันอย่างสงบแต่ทว่าบรรยากาศเริ่มแปลกไป เฉินห้าวเริ่มครุ่นคิดในใจนอไทนอเซียอยากให้ตัวเองเป็นหลานเขยอย่างนั้นเหรอ เขาชำเลืองมองเซียจิ้งที่กำลังก้มหน้าก้มตาทานข้าว เขาคิดในใจว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสวยของเชฟสาวคนนี้หุ่นของเธอร้อนแรง ถ้าได้เป็นภรรยาไม่ต้องกังวลเรื่องกินเรื่องตกแต่งบ้านเลย ต้องระวังเรื่องบำรุงไตมากกว่าแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเขาสักเท่าไหร่ ตอนนี้เฉินห้าวมีโจซีถงแล้วอีกทั้งยังมีสวัสดิการมากขนาดนี้ กลัวร่างกายจะรับไม่ไหวน่ะสิ หลังจากทานอาหารเสร็จเฉินห้าวบอกให้เซี่ยจิ้งพาท่านเขี่ยไปเที่ยวในเมือง และอย่าลืมไปทำอาหารที่หมู่คฤหาสน์จงหัวให้เสร็จก่อน 5:30ไปกันเถอะค่ะคุณปู่ฉันจะพาไปเที่ยวที่เมืองไปเหอ คืนนี้จะได้นอนในบ้านที่ฉันออกแบบมันมีสไตล์มากเลยนะ แถมยังเป็นคฤหาสน์ที่บอสให้ฉันอยู่ฟรีอีกด้วย ชี่ยอจิ้งพูดโม้กับปู่อย่างมีความสุขอย่าถูกซื้อด้วยเงินทองและสิ่งของ ท่านเสียพูดสอนด้วยเจตนาดีอะไรคือถูกซื้อฉันทำงานอย่างหนัก บอสก็เลยจ่ายหนักให้ไงมันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลแล้วไม่ต้องสนใจฉันหรอก ชี่ยอจิ้งพูดผู้หญิงเมื่อถึงวัยอันควรก็ต้องแต่งงานนะ ท่านเสียหดหูใจปู่อย่างเขาโดนเปรียบกับเฉินห้าว และหลานสาวพูดเสมอว่าอีกฝ่ายเก่งเรื่องมาถึงตอนนี้ท่านเสียดูออก เฉินห้าวทั้งหล่อทั้งรวยด้านพฤติกรรมก็ไม่มีข้อบกพร่องใดๆ คนแก่อย่างเขาก็ไม่ก้าวก่ายเรื่องของหนุ่มสาวให้พวกเขาจัดการกันเอง บ่ายวันเดียวกันเซี่ยจิ้งขับรถที่เธอใช้ขับเป็นประจำนั่นก็คือรถลัมโบกินี พาคุณปู่ไปเที่ยวเล่นในเมืองไปเหอเธอซื้อของให้คุณปู่มากมายใช้เงินจากเงิน เดือนของเธอซื้อไปหยกราคา18,000ให้คุณปู่1อัน เซี่ยจิ้งไม่เสียดายเงินเลยแม้แต่น้อยถึงเธอจะหยิ่งผยองและชอบหงุดหงิดใส่คุณปู่แต่เธอมีความกตัญญูและเป็นเด็กดี เมื่อถึงบ่าย4 โมงกว่าปู่และหลานขับรถมาที่หมู่คฤหาสน์จงหัว เมื่อมาถึงสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจยังเหลืออีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาท่าอาหาร เซี่ยจิ้งพาปู่ไปชมห้องที่ตัวเองเป็นคนออกแบบ เมื่อเห็นห้องที่เต็มไปด้วยตัวการ์ตูนและอนิเมะท่านเซี่ยเบะปาก คิดในใจว่าหลานสาวของตัวเองยังไม่โตคิดไม่ถึงว่าจะยังชอบดูการ์ตูน คนแก่อย่างเขาไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างการ์ตูนกับเรื่องสำหรับเด็ก จึงไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้ชายชราอดทนดูห้องของเซี่ยจิ้งจนเสร็จเรียบร้อยเขามองเฉินห้าวเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากให้หลานสาวของตัวเองอยู่ห้องดีขนาดนี้ เป็นเรื่องน่ายกย่องจริงๆที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้อย่างดี ชายชราอายุมากแล้วจึงรู้ทุกอย่างหลานสาวของเขาจะเคยมีความสุขแบบสามีภรรยาหรือไม่มองแอวแรกเขาก็รู้ จนถึงตอนนี้เซี่ยจิ้งยังเป็นสาวบริสุทธิ์ชายชราจึงเริ่มวางใจ อย่างน้อยเฉินห้าวก็ไม่ใช่พวกอันธพาลที่ชอบหลอกผู้หญิงเหมือนในละครทีวี เมื่อถึง5 โมงเย็นเฉินห้าวก็มาถึงหมู่คฤหาสน์จงหัว เพื่อที่จะมาเตรียมงานเลี้ยงอาหารเย็นต้อนรับแม่ของโจซีถง เขาตั้งใจไปดูเชฟใหญ่ที่หลังครัวท่านเซียอยู่ในชุดสีขาว จากนั้นเขาก็ล้างมือจนสะอาดและสวมหมวกทรงสูงแบบเซฟ จากนั้นจึงเดินเข้าไปในครัวที่ทำอาหารคือห้องครัวที่เซี่ยจิ้งตกแต่งเอาไว้ถึงแม้พื้นที่จะไม่ใหญ่ เป็นเตาครัวแต่มันก็เพียงพอที่จะทำอาหารเจสำหรับคนไม่กี่คน ท่านเซี่ยจัดการวัตถุดิบตามขั้นตอนจากนั้นจึงติดไฟ เขานำผักที่สุกยากลงไปผัดก่อนในฐานะที่เป็นเชฟผู้มีฝีมือ จำเป็นต้องวางแผนเรื่องเวลาได้เซี่ยจิ้งคอยเป็นลูกมืออยู่ข้างๆและถือโอกาสเรียนรู้จากคุณปู่ด้วยตอนเด็กท่านเซียต้องการให้เซี่ยจิ้งเรียนทำอาหารแต่เซี่ยจิ้งเอาแต่เล่นและทำแบบขอไปทีตอนนี้เธอมีคนที่ชอบแล้ว ตอนนี้เธอพร้อมที่จะเรียนการทำอาหารอย่างเต็มอกเต็มใจ เพราะอยากทำอาหารอร่อยๆให้คนที่ชอบทาน ท่านเซียสอนทุกสิ่งทุกอย่างให้หลานสาวของตัวเอง สอนเคล็ดลับการทำอาหารที่ไม่มีสอนในโรงเรียนสอนทำอาหาร ทำให้เซียจึงได้รับความรู้ไม่น้อยเลยทีเดียว บทที่ 215 แม่ยายในอนาคต ปู่และหลานสาววุ่นอยู่ในครัวส่วนเฉินห้าวยืนรอเตรียมต้อนรับแขกอยู่ที่ประตู ไม่นานรถเบนท์ลี่ที่โจซีถงชอบขับก็เคลื่อนตัวเข้ามา เมื่อรถหยุดลง เฉินห้าวเดินเข้าไปช่วยเปิดประตู เขาเห็นโจซีถงประคองแม่ลงจากรถ คุณแม่โจดูน่าเกรงขามและผอมกว่าเมื่อเทียบกับในรูป แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าเธอจะแต่งหน้าออกจากบ้าน ดูมีสง่าราศีเหมือนคนอายุ 46-47 ปีดูไม่ได้แก่ขนาดนั้นสวัสดีครับคุณป้าเฉินห้าวโค้งทักทาย ผู้ชายที่ไม่ว่าจะเจ๋งแค่ไหนในสังคม เมื่ออยู่ต่อหน้าแม่ยายในอนาคตต่างก็มีท่าทีนอบน้อมและจริงใจ คุณแม่โจมองเฉินห้าวตั้งแต่หัวจรดเท้าและแอบพยักหน้าในใจ เป็นคนที่มีความสามารถจริงๆด้วยคนแก่มักจะว่าใครเป็นยังไง เฉินห้าวดูเป็นการเป็นงานหน้าตาดูมีราศีเป็นคนที่ดูมีระดับจริงๆสวัสดี คุณแม่โจพยักหน้าเบาๆจากนั้นเธอจึงผลักแขนออกจากมือของโจซีถง เธอต้องเข้มแข็งและเดินขึ้นบันไดด้วยตัวเอง เฉินห้าวเห็นแล้วรู้สึกตลก ที่โจซีถงเป็นสาวแกร่งคงจะได้เชื้อมาจากแม่ของเธอ ตอนนี้ท้องฟ้าใกล้จะมืดแล้วเฉินห้าวให้คนดูแลสถานที่ไปเปิดไฟ หมู่คฤหาสน์จงหัวสว่างไสวขึ้นมาทันที แสงไฟต่างๆและไฟ RGB หลากหลายสีสัน ส่องสว่างไปทั่วโจซีถงกับแม่รวมถึงเฉินห้าวเดินชมลานบ้าน ที่นี่วิวสวยเหมือนเดินเล่นในสวนสาธารณะ คุณซื้อลานแห่งนี้เหรอจู่ๆ คุณแม่โจก็ถามขึ้นครับเฉินห้าวตอบอย่างจริงใจ ถ้าเป็นคนอื่นคงจะต้องพูดโม้ถึงราคาของที่นี่ว่าสุดยอดขนาดไหน แต่เฉินห้าวกลับไม่ชอบพูดโอ้อวดอีกอย่างแม่ของโจซีถงเลื่อมใสในพุทธศาสนา ไม่ใช่คุณนายทั่วไปเธอจึงไม่มีความโหยหาด้านเงินทองอย่างแน่นอน ความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความคิดของเฉินห้าวถูกต้อง คุณแม่โจไม่พูดอะไร จากนั้นก็เดินชมนกชมไม้ต่อไปเมื่อถึงคฤหาสน์หลักที่เป็นห้องสไตล์โบราณของเฉินห้าววันนี้จะทานอาหารเย็นกันที่นี่ เมื่อเดินเข้ามาในห้องคนที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกอย่างโจซีถงรู้สึกตกใจ ที่นี่เหมาะกับการถ่ายทำละครโบราณมาก คิดไม่ถึงว่าจะเป็นที่พักของเฉินห้าว เธออดไม่ได้ที่จะแอบชื่นชมในใจการตกแต่งนี้ต้องใช้ความคิดเป็นอย่างมาก แต่โจซีถงกลับไม่รู้ว่านี่คือผลงานที่เชฟสาวอย่างเซี่ยจิ้งพอใจมาก เชิญคุณป้านั่งก่อนครับ เฉินห้าวให้คุณแม่โจนั่งตรงตำแหน่งงอหลักของโต๊ะแปดเซียน เพราะว่ายังไม่ได้จ้างแม่บ้านเฉินห้าวไปชงชาด้วยตัวเอง หน้ามาเสิร์ฟให้โจซีถงและแม่ของเธอ ชาที่ใช้ในครั้งนี้ก็คัดมาพิเศษ ชาซีหูหลงจึงต้นตำรับครึ่งกิโลกรัมราคา 20,000 สีของนำชาเป็นสีเขียวใส กลิ่นหอมฟางเป็นชาที่มีชื่อเสียงมากสองแม่ลูกและเฉินห้าวนั่งกันอยู่ โจซีถงกับเฉินห้าวสื่อสารกันผ่านสายตา ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณแม่โจคิดอะไรอยู่ จู่ๆคุณแม่โจก็ถามขึ้นว่าคุณรู้จักกับถงถงมานานแค่ไหนแล้ว คำถามนี้ทำให้ทั้งสองคนอึ้งไป ไม่มีใครจำวันเวลาได้เลยเฉินห้าวกำลังคิด ตอนที่เจอโจซีถงช่วงแรกคือช่วงที่ขายโสม100 ปีให้เธอในวันนั้น เหมือนว่าจะรู้จักกันได้ไม่นานแต่ทั้งสองคนกลับมีความรู้สึกดีให้กัน และเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและพัฒนาอย่างรวดเร็วจนแทบจะคิดไม่ถึง ในที่สุดเฉินห้าวก็นับวันได้แล้ว เขาพูดออกมาว่า 21 วันครับ โจซีถงได้ยินตัวเลขก็ตกใจเราทั้งสองคนยังรู้จักกันไม่ถึงเดือนเลยเหรอ ทำไมกลับรู้สึกว่ามันนานกันนะ21 วัน คุณแม่โจไม่ได้มีท่าทีอะไร แต่เฉินห้าวรู้สึกว่าเธอกลับไม่พอใจสักเท่าไรอาจจะเพราะเวลาที่ยังไม่นาน และเข้าใจว่าทั้งสองคนทำอะไรผอลีผอลามเกินไปเฉินห้าวพูดอย่างจริงจังว่า คุณป้าครับถึงผมจะรู้จักกับโจซีถงได้ไม่นาน แต่ผมจริงใจกับเธอครับ คุณแม่โจพูดขึ้นมาว่า คนหนุ่มสาวอย่างพวกคุณเน้นหนักเรื่องความรักและความรู้สึก แต่คนแก่อย่างเรามองไกลกว่านั้น บางทีความรักไม่ใช่เรื่องชั่วครู่ แต่มันจะอยู่กับเราตลอดไปการใช้ชีวิตคู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไร คุณสามารถรับประกันได้ไหมว่าเมื่อซีถงแก่ตัวลงและไม่งดงามอีกแล้ว คุณจะยังรักเธออยู่ไหมคำถามนี้ช่างแทงใจ แต่ว่าเฉินห้าวแน่ใจกับความคิดของตัวเองแล้ว เขารีบพยักหน้าแล้วตอบว่า รักครับต้องพิสูจน์จากการกระทำแต่ฉันไม่ได้มองโลกในแง่ดี ซีถงไม่เคยมีความรักคุณเองก็ยังเด็กมากจะต้องเจอกับข้อผิดพลาดมากมาย สีหน้าและท่าทางของคุณแม่โจ แสดงให้เห็นว่าเธอไม่เห็นด้วยที่ทั้งคู่จะอยู่ด้วยกัน มันเห็นได้ชัดเป็นอย่างมาก โจซีถงไม่พอใจเล็กน้อยเธออยากอธิบายแต่คุณแม่โจโบกมือห้ามเอาไว้ เธอเป็นลูกสาวของฉัน ฉันรู้จักนิสัยของเธอดีให้ตายยังไงเธอก็ไม่ฟังที่ฉัน พูดอยู่ดีแต่ฉันแสดงออกอย่างชัดเจนแล้ว หวังว่าพวกเธอจะรักษาระยะห่างของกันและกัน พวกเธอไม่เหมาะสมกัน เฉินห้าวขมวดคิ้วทำมาอยู่ดีอยู่ดีคุณแม่ยายในอนาคตก็ทำให้เสียบรรยากาศ และยังมาสร้างอุปสรรคด้านความรักให้เขาอีก เฉินห้าวห้ามไม่ให้โจซีถงทะเลาะกับแม่ ทะเลาะกันตอนนี้ คุณแม่โจไม่โทษลูกสาวของตัวเองหรอก คงจะมาลงกับเขานี่แหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการที่สุดในตอนนี้คืออารมณ์ที่นิ่งสงบ เฉินห้าวพูดว่าไม่เป็นไรครับคุณป้าวันนี้ถือว่ามาเป็นแขกที่บ้านของผม พวกเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเรามาพูดเรื่องอาหารกันดีกว่า วันนี้ผมตั้งใจเชิญเชฟจากข้างนอกมาทำอาหารเจให้ทาน หวังว่าคุณป้าจะชอบ ฉันไม่ค่อยชอบทานอะไรสักเท่าไรไม่ทานแล้วละเดินชมบ้านของคุณแล้ว งั้นขอลาเลยแล้วกัน คุณแม่โจลุกขึ้นยืนเพื่อจะกลับนี่คือจังหวะขององค์การตัดขาดบุญคุณ มิตรภาพระหว่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าเกิดให้เป็นอย่างนี้จะต้องยุ่งแน่นอน เฉินห้าวรับส่งสายตาให้โจซีถงเพื่อให้รั้งแม่เอาไว้ แม่มาแล้วกลับไปแบบนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีมารยาทนะคะ แม่สอนให้หนูปฏิบัติกับคนอื่นอย่างโอบอ้อมอารีไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมแม่ถึงทำแบบนี้เฉินห้าวเพิ่งช่วยหนูตอนที่ประชุมคณะกรรมการ ไม่งั้นหนูคงโดนอวหองอและคนอื่นกลั่นแกล้งไปแล้ว แม่จะให้หนูทำกับเพื่อนแบบนี้เหรอ คำพูดของโจซีถงทำให้คุณแม่โจชะงักฝีเท้าลง เธอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงนั่งลงเพื่อเตรียมทานข้าว เฉินห้าวถอนหายใจเฮือก ตอนนี้คนอื่นต่างอ้อนวอนเพื่อที่จะได้ทานข้าวกับเขา แต่ตอนนี้เขากลับอ้อนวอนคุณแม่โจให้ทานข้าวด้วยกันสักมื้อ ใครใช้ให้ เธอเป็นแม่ของโจซีถงกันละหวังว่าอาหารเจมื้อนี้จะพลิกสถานการณ์ได้ และสามารถส่งเสริมความสัมพันธ์ของลูกเขยกับแม่ยายได้